สบายดี FC ยามเช้าพี่น้องสบายดีสุขุสุคนเด้อจ้ามื้อนี้ อ้นใหญ่ก็สิมันลงครัวเฮ็ดลาบเป็ดต้มเป็ดสู่อันกันกินเด้อสาวดอน ก็มาในทีมงานที่จะเฮาสิไปช่วยสามพ่อลูกหันเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเรามีรถใหญ่ได้ขนเครื่องขนของไปตลาดตะลีก็ง่าย เราแพนพาเพลินก็มาแล้ว
สบายดีพี่น้องตำมะฮุ่งรับรองว่าอร่อยแน่นอนเลยพี่น้อง
ตำหมักหุ่งลอยฟ้า
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
ตำหมักหุ่งลอยฟ้า เบิ่งน้ามาแล้วก็ซอย เห็นล่างเล็กน้อยก็ซอยแท้ๆได้สาวดอนนี่ได้พี่น้อง
ซอยกันพี่น้อง
ซ่องท็อปสินสวรรค์ ซ่องของเพิ่นพี่น้อง ท็อปถิ่นสวรรค์เด้อจ้ะ สาวดอนก็ได้มาซอยล่างผักพี่น้อง
กำลังล้างผักเตรียมไว้พี่น้อง
<laughs> เตรียม ผักสลัด แตงพี่น้อง เสริมรวมมะเขือ บ่าวภาพพาลุยกับมาเด้อพี่น้องเด้อ มาซอย <laughs> ฝากกดติดตามน้องหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็มีสิเห็ดลาบเป็ด ลาบเป็ดต้มเป็ดพี่น้อง กำลังสิให้บ่าวภาพเตรียม ฮะ บ่เป็นหยังดอก
สบายดีเด้อ
บ่าวกระโตดก็มาเด้อพี่น้องเด้อบ่าวโตดบ่าวโตดช่องเพิ่นพี่น้อง มีช่องอันนี้กะ
ติดตามไปเด้อพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยเด้อจ้าหนึ่งสอง
สบายดีพี่น้อง อ้นจะกลับบ้านเลยพี่น้องเด้อเตรียมเครื่องอยู่
น้องอ้นน้อยเพิ่นสิเมื่อบ้านมื้อนี้เด้อพี่น้อง
กลับบ้านพี่น้อง มาแพนพาเพิ่นเมื่อมื้ออื่นยังถ่าเครื่อง อะนะเครื่องเอาอ้นพี่น้อง
ฮ้อนไหว
มาแล้วบ่
แฟนของอ้นจะมาให้มาแล้วภาพมาแล้ว
โอ้เปิดตัวแล้วว่ะเปิดตัวแล้วว่ะ
<laughs> แฟนสิเอามาให้เด้อพี่น้อง
มาให้ป้ากับเสื้อนั่นแหนมเนืองไปผากพ่อกับแม่อ้นแหนมนำ ไปถ่าเอาแหนมเนืองนำ
รอติดตามทางอันช่องอ้นมหาชัยเด้อพี่น้องเด้อ เบาไล่พี่น้อง
จ้าสวัสดี กำลังมาฮอด
มาฮอดส่วนเป็นเมียกับผัวเฮ็ดขมุกขมุมอยู่หลังบ้านเมีย
กำลังสิ ฝนแขวเรื่อยเพราะว่าอยู่หันมันบ่มีไฟฟ้าเนาะเราก็ เลยเอานี่มาฝนแขว
เตรียมจักสตินมาตัดไม้เด้อพี่น้อง
ตัด
กินยังเนาะอยู่หันเนาะ <laughs> กำลังเตรียมเสร็จลาบเป็ดอยู่นี่กะ กำลังลกขน ซอยน้องก็ซอยกันลกขนพี่น้อง มาเลย มาพี้ได้พี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้องแน่ บายบายบาย สบายดี สบายดี บ่ได้ไปโรงเรียนบ่ลูก
ล่า สบายดีน้อง
เอา คือบ่ได้ไปโรงเรียน
พี่ ทางนี้
<laughs> หลายกล้อง เอา คือบ่ได้ไปโรงเรียนนาง เอา คือว่าแนวนั้น คือว่าบ่อยากไป ฮะ มื้ออื่นไป มื้ออื่น มื้อนี้วันจันทร์น่ะ จะไปโรงเรียนนะ เขาพักบ่หรือแนวใด
พักบ่
บ่ได้พัก
พักเอง
บ่มีรถไปบ่หรือแนวใดนาง บ่มีรถไป เออ บ่มีรถไปเด้อพี่น้องเด้อ อีเด็กน้อยสองคนที่บ่ได้ไปโรงเรียน มีรถไป ย่างมาแล้วแต่ว่าไกลพุ้น เมื่อยบ่ ลึ่งแล้วเนาะ เมื่อย โอ้ ใส่ชุดใหม่ มีแต่คนงามๆ เว้ย นั่นก็ชุดใหม่
ผู้ที่ออกกำลังกาย
โรงเรียนไกลบ่ บ่ล่ะ โรงเรียน
กินข้าวแล้ว กินกับหยัง กินทอดไข่ ข้าวเช้ากินทอดไข่เนาะ มื้อนี้เฮาก็ได้มาอันสิเฮ็ดลาบเป็ดต่อ เพราะว่าสองหนุ่มน่ะลกขนไว้ให้แล้ว แล้วก็ยังบ่ละเอียดคัก ก็เลยมาเล็มจักหน่อยพี่น้อง
เฮ็ดต่อไป
เป็ดนี่เป็ดอันบ่าวกุ้งเอามาให้แม่น้อยแต่พุ้นแหละ เพิ่นหาก็เฮ็ดกิน สาวดอนก็มาจับซอยอีกแล้ว
<laughs> ลกขนเป็ดซอยสะอ่อน
อ้นน้อยก็สิเมือบ้านมื้อนี้เด้
มะฮุ่งนี่ก็แช่น้ำแข็งพี่น้อง
มันเมื่อเวียแล้ว
อันนี้ตะแว่นที่ใส่ชื่อว่า
จักเขาสิเมือแนวใดดอก
ว่ามันเย็น
บ่ได้เว้ารายละเอียด พากันซอยกันคั่วเป็ดพี่น้อง สาวดอนก็ซอยขนาดนึง <laughs> เฮ็ดพากันกินข้าวกินน้ำแล้วก็จั่งได้อันลงไปเฮ็ดอันนั้น เออ เออ กินตำบักหุ่งรองท้อง เฮ็ดต้มนำ แล้วก็เฮ็ดลาบนำ แล้วพี่น้อง หลายคน หลายช่องขนาดเด้อมื้อนี้เด้อ 10 ปลายช่อง ສ່ວນສາວນ້ອຍກໍຊິພະແນກອັນຊື້ໝວດອັນເຄື່ອງອັນນັ້ນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ກັບໝວດອາຫານການກິນ ໃຫ້ພີ່ນ້ອຍ ອັນແມ່ນ້ອຍຮັບຜິດຊອບໄປ. ທາງຊິເປັນຄົນເຮັດ ຈັດການເຮັດໃນຄົວເອົາ. ອັນນີ້ຊິສັບຕອນເຮັດອັນນ້ຳສົດເດີພີ່ນ້ອງ ເຮັດນ້ຳຕົ້ມ.
ມາເດີ
ເລີຍ ເລີຍ ຈັກໜ່ອຍ.
ເອົາກ່ອນເລີຍ ເອົາກ່ອນເລີຍ ປັ່ນໄປແລ້ວເມື່ອກີ້ນີ້. ໂອ້ຍ ທາງນີ້ກໍສາວດອນເປັນຄົນຊອຍ ຕຽມຊອຍພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກໍຊິເອົາລົງໝໍ້ຕົ້ມ. ນີ້ເຮົາກໍມາຕຽມໝໍ້ຕົ້ມນ້ຳສົດເນາະ. ພໍໃສ່ຫຼາຍມັນຊິສົມໂພດ. ໃສ່ເກືອພີ່ນ້ອງ. ໃສ່ຜົງນົວ. ເລືອດເປັດພີ່ນ້ອງ ເອົາລົງໄປຕົ້ມນຳກັນເລີຍ. ນີ້ກໍເປັນຜັກອັນທີ່ເຮົາຕຽມໄວ້ຊິກິນກັບລາບເປັດເດີພີ່ນ້ອງ ມະເຂືອ ຜັກສະຫຼັດ ໝາກແຕງ ນີ້ກໍຜັກເສີມລວມຊິໃສ່ລາບກັບຫອມຊອຍພີ່ນ້ອງ. ສ່ວນໝໍ້ຕົ້ມເຮົາກໍພົດແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ບັດນີ້ລະຫວ່າງລໍເຮົາກໍຊິມາຂົ້ວເປັດ ຊິລາບເປັດເລີຍພີ່ນ້ອງ ລະຫວ່າງລໍນ້ຳຕົ້ມ. ຂົ້ວແລ້ວເຮົາຈັ່ງເອົາໄປລາບ. ສອງເຕົາ.
ตอนคั่วนี่เฮาก็สิใส่ผงนัวไปเลยพี่น้อง ตอนไปปรุงเฮาก็จั่งบ่ต้องใส่ คั่วใส่นำกันมันจั่งเข้าไปในซี้นเป็ด น้ำปลากะเอาพอประมาณ ตามแต่คนใส่ หน่อยใส่หลาย มักเค็มมักจางเนาะ บัดนี้เฮาก็จะมาเตรียมปรุงเลยพี่น้อง
ขม ขม
เฮ็ดหลายเติบพี่น้อง หลายคน สู่ทีมงานพอเฮ็ดกินข้าวกินน้ำแล้ว แล้วก็พากัน เขาก็สิพากันเตรียมลงไปอันเฮือนอันพ่อใหญ่นั่นเลย จะอ้นสิเอิ้นแต่พ่อใหญ่ซะดอก อ้นบ่จักชื่อ รวดเร็วทันใจ ลาบเป็ดเฮาก็แล้วแหละพี่น้อง สิไปเบิ่งหม้อต้มเฮา หม้อต้มเฮาก็พดสุกแล้ว เอาหอมลง เตรียมเสิร์ฟแล้วพี่น้อง บัดนี้ค่ะ นี่ก็แล้วแหละพี่น้อง ลาบเป็ด ต้มเป็ด มาเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดสองพาโตกเลย มันคลิปกินไปอัน เบิ่งได้ที่ช่อง อีกพาหนึ่งพี่น้อง เบิ่งได้ที่ช่องอันน้องท็อปถิ่นสวรรค์เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้อ้นก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเม้นทุกคนที่เข้ามารับชมทางช่องลุงนภาพ่อช่วยเลี้ยงเด้อจ้า ตอนกินไปเบิ่งได้ที่ช่องท็อปถิ่นสวรรค์เด้อพี่น้องจ้า ฝากทั้งทีมงานนั่นแหละพี่น้อง ทั้งทีมงานฝากกดไลค์กดติดตามทั้งทีมงานของช่องของลุงนภาพ่อช่วยเลี้ยงนะจ้า บ๊ายบาย
แม่ครัวบ่กินน้ำ